สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับทำนายดวงชะตา สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครึ่งเดือนหลังปังกว่าครึ่งเดือนแรก โชคลาภการเงินการงานดีสุดในรอบปี ในช่วงครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายนนี้แหละสำหรับชาวลัคนาราศีกุม แถมเปิดวาร์ปเลขมงคลนำโชคในคลิปด้วย จะเป็นอย่างไรติดตามกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง และก็ขอต้อนรับผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ พี เอส พี ครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากเห็ดผสมวิตามิน นวัตกรรมใหม่ฟื้นฟูการสื่อสารของเซลล์ให้กลับคืนสู่สมดุลนะครับ ดีต่ออวัยวะภายในปอดหัวใจไตตับนะครับ เป็นการฟื้นฟูครับ ช่องทางการสั่งซื้อติดต่อ พี เอส พี ก็ ไลน์ แอด คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อ่า ชาวลัคนาราศีกุมครับ ดาวพุธย้ายเลย หนึ่งพฤศจิกาเข้าสู่เรือนการงาน ดาวพุธคือดาวการสื่อสาร ดาวพุธเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนปุตตะ ที่แปลว่าสิ่งใหม่ๆ ดาวพุธเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนมรณะ โคจรเข้ามาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกา นะครับ ได้รับการติดต่อสื่อสารสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องงาน แถมยังได้เขาเรียกว่าสิ่งใหม่ๆมันจะเกิดขึ้น วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกาดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสู่ราศีพิจิก พบการงาน ดาวอาทิตย์คือดาวปัตตนิครับ ปัตตนิไม่ได้แปลว่าสามีภรรยาหรือคนรักอย่างเดียว ปัตตนิแปลว่าคู่ คู่ทุกอย่างในชีวิตเรา จะเข้ามาสู่ในเรื่องเรื่องของงาน เรือนการงาน ฉะนั้นดาวอาทิตย์คู่นั้นหมายถึงอะไรบ้าง เพื่อนร่วมงานใหม่ ลูกค้าใหม่ หุ้นส่วนใหม่ สิ่งใหม่ๆในการติดต่อประสานงานจะเริ่มเข้ามาหลังวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกา เป็นจังหวะที่ดีมากครับ เพราะก่อนหน้านั้น ดาวพระอังคาร สิบห้า พฤศจิกายน ดาวอังคารนั้นโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี แข็งแรง แข็งขัน มั่นคง กล้าแข็งขยันให้ทายอังคาร ฉะนั้นการงานมั่นคง ในรอบหนึ่งปีครึ่งเนี่ย ดาวอังคารเนี่ยจะโคจรครบรอบ สิบสอง ราศีใช้เวลาหนึ่งปีครึ่ง ฉะนั้นในหนึ่งปีครึ่งนั้น ดาวพระอังคารเนี่ยจะเข้ามาสู่ราศีพิจิก ซึ่งได้ตำแหน่งดีเป็นเกษตราธิบดี โอ้โห หนึ่งปีครึ่งนั้นจะมารอบเดียว เผอิญเขาเข้ามาเป็นเกษตรตรงนี้ดีมาก เพราะว่าดาวการเงินของท่าน คือดาวพฤหัสบดีก็อยู่ในบ้านของดาวอังคาร เข้าใจไหม การเงินของท่านน่ะดีไหม ดีครับ เพราะดาวพฤหัสบดี เป็นราชาโชคอยู่ แล้วได้ตำแหน่งณระอุดมเกณฑ์ ชัดเจนสวยงาม เมื่อดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชค ก็ให้คุณในเรื่องของการเงินมาตลอดทั้งปีอยู่แล้วแหละ แต่ก่อนหน้านั้นก่อนเดือนตุลาพระราหูก็เป็นไง ก็คือตัวของท่านเองเนี่ย กำลังวุ่นวายจัดสรรในเรื่องของเงินของทอง มันยังไม่ลงตัว แต่พอพระราหูย้าย ดาวประจำตัวท่านย้ายเข้ามาสู่เรือนการเงิน แสดงว่าท่านสามารถบริหารจัดการการเงินได้ดีขึ้นตั้งแต่ตุลาที่ผ่านมา การเงินของท่านก็เป็นไง เป็นราชาโชคโฉลกเฉลาอย่างชัดเจน แต่เขาก็ยังอยู่ในบ้านของดาวอังคารครับ ฉะนั้นเขาจะราชาโชคโฉลกเฉลาแค่ไหน เขาก็ยังอยู่ใต้อิทธิพลของบ้านของดาวอังคาร ทีนี้พอดาวอังคารโคจรเข้ามาเป็นเกษตรปุ๊บ มันดึงให้ดาวพฤหัสบดี ดาวการเงินของท่านนั้นดีไปด้วย ดาวอังคารคือดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวอังคารคือดาวเจ้าเรือนสหัชชะ สหัชชะคือติดต่อสื่อสารสังคม การงานแน่นอนอยู่แล้ว หน้าที่การงานของท่าน เมื่อเป็นเกษตรงานมั่นคง เงินเป็นไง เงินก็ดูดี อ่า เห็นไหม มันเชื่อมโยงกัน เงินคืองาน งานคือเงิน อันนี้คือชัดเจนมากๆ สำหรับชาวลัคนาราศีกุม สิ่งที่ ความมุ่งหวัง ในเรื่องของงานและเงิน มันจะไปด้วยกัน มันจะก้าวเดินไปด้วยกัน แล้วนำท่านสู่ความสำเร็จอย่างชัดเจน สำหรับชาวลัคนาราศีกุม อันนี้ยินดีด้วยนะ ทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผล การอ่านดาวนะ จะดีจะร้ายยังไงมันต้องมีที่มา อย่างเงี้ย ดาวราหูของท่านไปอยู่ในเรือนการเงิน เขาบอกราหูล้วงทรัพย์ ล้วงอะไรก็ดาวตัวเองอะล้วง แปลว่าท่านเข้าไปบริหารจัดการ ที่ผ่านมาขายดี เคยได้ยินคำนี้ไหม ขายดีจนเจ๊ง ก็ คือ ทุกอย่างการเงินเดินหน้าดี แต่บริหารจัดการไม่ดี เงินเข้าเงินออกบัญชี เดินสะพัดทรัพย์สินอะไรต่างๆนานา มันจัดการไม่เรียบร้อย คือก้มหน้าก้มตาทำงานไง ที่ผ่านมาเป็นไหมชาวลัคนาราศีกุม ก้มหน้าก้มตาลุยอย่างเดียว ลุยอย่างเดียว บางทีมันเราไม่ได้บริหารเรื่องของ บัญชีให้มันดี เราไม่ได้บริหารการจัดสรรการเงิน ไม่ดี แทนที่จะจ่ายตอนนี้ นะจ่ายต้นเดือนกลายเป็นว่าจ่ายปลายเดือนแล้วมันก็ชนกันอะไรลักษณะแบบนี้ อันนี้พูดในภาพรวมให้ท่านได้เข้าใจว่า ช่วงเวลาไม่ใช่แค่เดือนนี้นะ หนึ่งปี ครึ่งนับจากนี้ขอให้ท่าน จัดการการเงิน บัญชีรายรับรายจ่ายโดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจ สำคัญมาก คือทำแล้วดีนะไม่ใช่ว่าบอกว่า ดวงกำลังจะแย่เรื่องการเงินไม่ใช่ หมายถึงว่า ดูแลเอาใจใส่เรื่องเงินให้ดีนะอันไหนจ่ายวันไหนอันไหนรับวันไหนบริหารให้มันเกิด cash flow ขึ้น จะทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นเพราะดาวมันบอกเหตุ ฉะนั้นดาวพระราหูคือดาวตัวตนท่านเข้าไปอยู่ในเรือนการเงิน เข้าไปค้นทรัพย์ไหมค้นแต่ค้นให้เจอปัญหา พอค้นแล้วเจอปัญหาแล้วบริหารจัดการ ไอ้ทรัพย์เหล่านั้นที่ค้นมันไปไหน มันก็กลับมาอยู่กับตัวเรานั่นแหละนี่ฉะนั้นไม่ต้องตกอกตกใจชาวลัคนาราศีกุมเพราะดาวการเงินมันดี มันดีมาทั้งปีแล้วล่ะแต่ว่าเราจัดการมันไม่ดี ถึงตอนนี้มีโอกาสในการจัดการที่ดี ฉะนั้นทั้งการเงินและการงาน มันเดินไปในทิศทางเดียวกัน เดินเข้าไปหาความสำเร็จ เดินเข้าไปหาการจัดการที่ดี สบายใจได้ครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะเรียกว่าดาวเนี่ยอยู่ในมุมสวยมุมดีนะใช้ได้เลยทีเดียว ดาวเสาร์ อันนี้ก็สำคัญ เพราะดาวเสาร์มาอยู่ราศีกุมตั้งแต่มีนาหกหกแล้ว แต่ยังไม่ออกฤทธิ์ออกเดชดีเท่าไหร่ครับ เขาเริ่มจะมาออกฤทธิ์เมื่อปลายเดือนตุลาที่ผ่านมาเท่านั้น และดาวเสาร์นั้นเวลาออกฤทธิ์ส่วนใหญ่จะไม่รู้เนื้อรู้ตัว มันเป็นแบบซึมซึมอ่ะเข้าใจคำว่าซึมซึมไหม คือเสาร์เนี่ยเป็นดาวธาตุไฟ เป็นไฟเขาเรียกว่าไฟในเตาปิ้งกล้วยอ่ะ มันเป็นไฟมันเป็นถ่านที่มีไฟลุกแต่เอาขี้เถ้ากบไว้ มันมีพลังงานมันมีความร้อนมันมีความครุกรุ่น ละอุ แต่ไม่มีเปลวไฟลุกผึบผับฉะนั้นอาการของดาวเสาร์ไม่ว่าจะให้คุณให้โทษก็จะให้แบบนั้น อบไปเรื่อยๆเข้าใจไหมปิ้งไปเรื่อยๆแต่ทีเนี้ยดาวเสาร์ดีไหมดีครับ เพราะดาวเสาร์นั้น เมื่ออยู่กับลัคนาราศีกุมจะได้ตำแหน่งนระเอกเกณฑ์ นะครับ เอกก็คืออยู่อยู่ภพแรกอ่ะ นระสุริยะเรืองรังสีโสละชีวะมีครบถ้วนสามองค์เทพโสภีกุมลักษ์แม้แต่องค์เดียวยศล้ำนาพันสวยงามนะครับและดาวเสาร์อ่ะที่ผ่านมาเป็นไงถอยหลังครับตั้งแต่มิถุนาจนถึงตุลาปลายตุลาเพิ่งเดินหน้าเมื่อยี่สิบสามตุลาที่ผ่านมา ดาวพระเสาร์เดินหน้าอยู่ในราศีกุมก็ทิศทางดูดีครับและราศีท่านคือราศีธาตุลมไง ลมก็ไปเป่าไฟเนี่ยไอ้ไฟที่อยู่ในเตาถ่านเนี่ยให้มันเป็นไงมันไม่มันไม่เป็นไฟลุกขึ้นมาหรอกแต่มันร้อนมันร้อนและมีพลังงานตลอดเวลา นี่ฉะนั้นดีครับแล้วมันเป็นนรเอกเกณฑ์ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีที่สุดในโหราศาสตร์ฉะนั้น ไม่ต้องกลัวทุกสิ่งทุกอย่างเข้ารูปเข้ารอย ลัคนาราศีกุมนะทำอะไรเดินหน้าเต็มที่รับรองไม่มีปัญหาครับจังหวะชีวิตเรียกว่าเปิดดูดี มากๆบอกได้เลยคือเรื่องงานเรื่องเงินมันมัน ส่งเสริมชัดเจนขนาดนี้แล้วเนี่ยนะ ขออย่างเดียวสิ่งที่ท่านต้องทำคือไปบริหารการเงินให้ดีต่อให้ท่านจะเป็นมนุษย์เงินเดือนอะไรก็ตามจัดสรรดูนะ นะบัตรนี้จ่ายวันไหน ค่าบ้านจ่ายตอนไหนค่ารถจ่ายตอนไหน เงินเดือนออกเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่หักไปเท่าไหร่ไปบริหารให้มัน วางระดับให้ดีแล้วท่านจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยการเงินมันไม่ได้แย่ที่ผ่านมาเราแค่ มันแก้ปัญหาแบบ ไม่ตรงจุดแค่นั้นเอง หลังจากนี้ต่อไปนะทุกอย่างมันจะลื่นหนี้สินยังมีไหมมีใครไม่มีหนี้ <laughs> มีหมดอะฉะนั้นบริหารให้ดีแล้วเราจะรู้สึกว่าเราไม่เป็นภาระกับสิ่งเหล่านี้มาก พอไม่เป็นภาระกับสิ่งเหล่านี้มากไอ้ความคิดสร้างสรรค์ ไอ้คิดอะไรต่างๆนานาความคล่องตัวในการธุรกรรมธุรกิจทั้งหลายเนี่ย มันจะสบายใจแล้วมันจะไปทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการทำอะไรดีๆขึ้นมา ในอนาคตเรื่อยๆครับ ทิศทางของชาวราศีกุมยังดีอีกหลายปีไม่ต้องกลัว ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ภพลาภะ พระพุธคือการสื่อสารคือข่าวสาร พระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเข้าสู่ลาภะก็มีโอกาสได้รับมรดก มรณะลาภะเนี่ยมันแปลแปลแบบเล็กๆน้อยๆก็คือของหายได้คืน อ่าอะไรที่มันมรณะไปแล้ว มันกลับมาเป็นลาภะ ของหายได้คืน และดาวพุธเนี่ย พุธสิงห์ธนูมีเนี่ยอย่าได้กลัวว่าตัวสามฉะนั้นไม่เสียหายถึงแม้ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ เนี่ยโบราณท่านว่าไว้ว่าได้ตำแหน่งดาวยงยศ นะพุธสิงห์ธนูมีอย่าได้กลัวว่าตัวสามเพราะดาวพุธเขาอยู่ในบ้านดาวพฤหัส ดาวโชคลาภดาวการเงิน และเป็นไงราชาโชคเท่ากับพุธเขาอยู่บ้านของราชาโชค แล้วราชาโชคเป็นไงอยู่บ้านดาวที่เป็นเกษตร จบสวยงาม ดาวอังคารขยับดวงเดียวเนี่ยแหม สวยเลยชาวลัคนาราศีกุมและดาวอังคารกับดาวราหูตรีโกณถึงกัน เนี่ย ดาวคู่ธาตุลมตรีโกณถึงกัน ส่งเสริมไหมส่งเสริมดวงชะตานะครับงั้นดาวอังคารถือว่าเป็นดาวดีในดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกุมอยู่แล้ว เมื่อตรีโกณกับดาวพระราหูดาวประจำตัวท่านเป็นคู่ธาตุลมทำอะไรมันจะคล่องขึ้น เงินทองมันจะไม่ติดขัด นะเอาง่ายๆซื้อง่ายขายคล่องใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมการค้าเนี่ยจะเห็นชัดเลยมันจะดีขึ้น ส่วนมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายก็พอไหวนะจะมีรายได้พิเศษหรือมีความคิดอ่าน กุมเนี่ยตอนนี้กำลังคิดอ่านทำอะไรใหม่ๆเพราะดาวพุธเป็นไง เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยสิ่งใหม่ๆ นะมีความคิดสร้างสรรค์อยากจะทำนู่นทำนี่ที่เกี่ยวกับงานที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ที่เกี่ยวกับโชคลาภ นะ สวยงาม ลัคนาราศีกุมอาทีนี้มาดูที่เรื่องมูเป็นไงนี่ดาวพระเกตครับมาอยู่ภพที่สี่ของดวงชะตาภพที่สี่คือภพบ้านที่อยู่อาศัย ดาวพระเกตนั้นไซคือดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะแปลกันแบบงงๆแปลกันแบบโต้งๆเลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้าน มีเขาเรียกว่าความเชื่อ มีเรื่องของจิตวิญญาณมีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้ามา อยู่ที่บ้านเรือนของท่าน เราทำอะไรได้ นะ ทุกบ้านอย่างน้อยก็ต้องมีหิ้งพระเล็กๆนะมีศาลพระภูมิมีเจ้าที่หรืออะไรก็ตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน ดูแล ปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้ ทำบ่อยๆไม่สะดวกทุกวันไม่เป็นไร ถ้า ลัคนาราศีกุมท่านไหนที่เป็นพี่น้อง เชื้อสายจีนนะ ตี่จู้เนี่ยเปลี่ยนน้ำชาทุกวันน้ำชาห้าถ้วยเนี่ย นะเปลี่ยนทุกวัน ไฟ นะใครที่ไม่ได้จุดเทียนไม่ได้เดี๋ยวนี้เขามีหลอดไฟฟ้าใช่ไหม แอล อี ดี อ่ะ ต่อค้างไว้เลยนะ ต่อไว้ทั้งวันทั้งคืนยี่สิบสี่ชั่วโมง แอล อี ดี มันไม่เปลืองไฟแล้วมันไม่ช็อต นะครับไม่ต้องกลัว เนี่ยทำให้บ้านสว่างไสวทำให้ให้แบบมีราศีเกิดขึ้นน่ะในบ้านของตัวเองเนี่ย แล้วมันจะดีครับ มันจะมีโชคเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาวนเวียนแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่แล้วในบ้าน ตามความเชื่อของท่านตามความเชื่อของทุกคน เพียงแต่ว่าช่วงนี้จะแรงขึ้นได้รับพลังเพราะดาวเกตเข้ามานะ อันนี้ถือว่าเป็นการดีฉะนั้น ก็ตรงนี้นิดนึงทำความสะอาดเช็ดถูไม่ใช่แค่หิ้งพระนะ บ้านเรือนที่อยู่อาศัยทำให้หมดให้มันสะอาดห้องนงห้องน้ำห้องครัวห้องนอน ทำให้มันสดใสปัดกวาดเช็ดถู แล้วเมื่อบ้านมีราศี ตัวท่านจะโชคดีไปด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกุม อันนี้ทริคพิเศษเลยดูดีมากนะครับดูดีมาก ดาวศุกร์เข้าภพมรณะเป็นไรไหมไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพราะอะไรเพราะดาวศุกร์อยู่บ้านดาวพุธ ดาวพุธเป็นไง เดินดีครับเนี่ยเห็นไหม ดาวเนี่ยจะอ่านลอยๆโดดๆไม่ได้ มันต้องอ่านดาวเจ้าเรือนเขาด้วยดาวเจ้าเรือนเขาเป็นยังไงอ่ะดาวเจ้าเรือนเขาเดินดีในดวงชะตาเนี่ยมรณะเห็นไหมดาวศุกร์เป็นดาวจากไหนสุภะผู้หลักผู้ใหญ่มรณะ อ่ะฟังดูก็ไม่ค่อยจะชื่นใจนะผู้หลักผู้ใหญ่จากไปผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางไปไหนไม่อยู่ใช่ไหม พอไม่อยู่แล้วเป็นไง ก็มอบมรดกให้เราไง <laughs> มรณะลาภะเนี่ยหลังวันที่ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบ ห้าพฤศจิกา เนี่ยนะจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือบางอย่างอาจจะสูญเสียไปบางอย่างเช่นของก็ได้ อาจจะไม่ใช่บุคคลที่เรารักก็ได้อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะหรือหัวหน้า ย้ายไป พอย้ายไปอาจจะทิ้งอะไรดีๆไว้ให้เรา ได้รับช่วงรับตำแหน่ง หรือมอบหมายหน้าที่สำคัญให้เราดูแลเป็นรักษาการแทนรักษาราชการแทน อะไรอย่างเงี้ย ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุม นะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงดาวเป็นตัวบอกเหตุตัวท่านเป็นผู้ทำให้มันเกิดขึ้น เป็นกำลังใจให้กันสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับทุกอย่างดูดีนะทุกอย่างดูดีและกำลังเดินไปแบบสวยงามมากนะครับยิ่งเดือนธันวาดาวจะทยอยเข้าพบลาภะโชคลาภเนี่ยแม่ ปีใหม่เนี่ยชื่นใจนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุม อ่ะก่อนจากไปเปิดวาร์ปเลขมงคลสักนิดนึงนะครับ อันนี้งวดที่แล้วนะสวยงามนะสถิติ เต็มนี่ศูนย์หนึ่งเก้าอีกชุดหนึ่งเลขท้ายนะครับ งวดนี้ สูตรเนี้ย หกมาหนึ่งเป็นสูตรใส่เสื้อคือสวมเสื้อข้างบนนะ เห็นไหมว่าสูตรมายังไงผมก็ตั้งไปอย่างนั้นถึงแม้ว่ามันจะซ้ำเดิมเนี่ยห้าหนึ่งเก้าเหมือนเดิมศูนย์ยังมาเหมือนเดิม เปลี่ยนจากสี่แปดเป็น หกกับสอง แค่นั้นเอง แต่สูตรมัน เดินมาแบบนี้ พอเดินมาแบบนี้เราก็ต้องคงไว้แต่ คราวที่แล้วมันมาตั้งสี่ตัว สูตรเนี้ย เรียกว่าหกตัวมาอย่างน้อยแน่ๆเลยนะหนึ่ง มาเต็มมาแบบเต็มก็คือสาม เพราะคราวที่แล้วมันมาสามสวยเลยเนี่ย ตรงๆสามตัวบนนะแล้วก็แถมนี่ด้วยใครคือใครเล่นหลายหน้าเล่นแบบหลายทางเนี่ยมันก็จะ ได้พอสมควรผมเองก็เนี่ยชุดนี้กับชุดนี้นะสามตัวท้ายกับสามตัวบนนะครับ คราวนี้ อย่างที่บอกอ่ะ มันอาจจะไม่มา เต็มเต็มสามตัวอย่างตรงนี้มันก็ต้องดูแล้วมันไม่น่ากลับมาเหมือนเดิมถูกไหมเพราะเนี้ยข้างบนเราก็คือสูตรใส่เสื้อข้างบน งั้นสามตัวเดิมโอกาสซ้ำมันยาก ก็พลิกแพลงดู นะส่วนตัวชอบเลขหก นะแต่ชาวลัคนาราศีกุมดาวศุกร์แหมตกมรณะซะด้วย นะ เก้ายังดูดี อ่าเพราะดาวพระเกตเป็นไงเข้าบ้านเรือน นะโชคลาภ เลขเก้าเนี่ยเป็นหลักไว้ก่อน แล้วชอบเลขไหนไปผสมเอาแล้วอย่าลืม เลขบ้านเลขรถมีโอกาสให้โชคครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุม นะเพราะดาวพระเกต สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา เข้าบ้านแล้ว พอเข้าบ้านเนี่ยโชคมันอยู่ที่บ้านนั่นแหละ ฉะนั้นลองดีๆแต่ต้องเป็นไง ปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดให้มันมีสง่าราศีให้บ้านมันสวยไม่รกนะ มองไปก็สดชื่นแจ่มใส ทีนี้แหละโชคลาภมันก็เดินทางเข้ามาสะดวกแล้ว นะก็เลขเก้าเนี่ยเป็นจุดที่สังเกตไว้แล้วก็เลขบ้านของท่านนี่แหละ นะถ้ามันตรงกับตัวไหนก็ หยิบไปได้เลยนะตามไปได้เลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่า อยากจะแยกกันเอาเฉพาะเลขเก้าเนี่ยคู่กับอะไรดีแหมเก้าหกหกเก้าเนี่ยมันก็ดูดีนะ เก้าหกหกเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าห้าห้าเก้า นะแต่เนี่ยข้างบนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะลุ้นสามตัวแต่ยากครับ นะรอบที่แล้วมัน จะบอกว่า งงอ่ะมาฟุกก็ได้เต็มที่เลยแถมยังมีสามตัวหลังด้วย นะครับครั้งนี้มันอาจจะมาตัวเดียวอ่ะเพราะว่ามันจะไม่มาติดติดกันแบบ เป๊ะสามตัวทั้งสองครั้งติดกันนะครับครั้งนี้เผลอๆมาหนึ่งนะคือมันมาน้อยๆอ่ะอย่างน้อยหนึ่งอ่ะแต่ถ้ามาสองก็ชื่นใจ ใช่ไหมจับคู่ได้เนี่ยจับคู่ไปกี่คู่เองนะครับลองพิจารณาดูนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมผม เลขเก้ากับเลขห้านะเพราะว่าสิบหกพฤศจิกาวันพฤหัส แล้วดาวพฤหัสคือดาวการเงินของท่าน อ่าเป็นดาวเรื่องเกี่ยวกับการเงินเลยนะครับลองพิจารณาดู อ่ะ ใส่รองเท้าบ้างนะถ้าใส่รองเท้านี่ก็แน่นอนละยังมีสี่กับหกอยู่นะครับก็เนี่ยลองชุดนี้ง่ายๆนะไม่ต้องจำเป็นต้องเลือกทั้งหมดนะเอาที่ถูกใจ ตาดีได้ตาร้ายเสียครับของอย่างนี้นะโชคลาภบางทีเห็นตรงๆอย่างเงี้ย นะ ลืมไปตัวหนึ่งไอ้ตัวนั้นมา <laughs> นะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าไม่ต้องเหมา เอาที่เราชอบเอาที่ถูกใจใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร นะครับ อ่ะก็เนี่ยอันนี้สูตรใส่รองเท้าข้างล่างยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับอ่าย้อนกลับไปแคปหน้าจอกันได้นะ อันนี้ไม่ต้องแคปนะ มันออกไปแล้วนะครับอ่าฝาก พี เอส พี ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเหมาะกับใครนะครับก็เนี่ยผู้ที่มีเอาง่ายคนที่สุขภาพไม่แข็งแรงหรือต้องการ ฟื้นฟูร่างกายในระดับเซลล์ นะครับ เรียกว่าดูแลกันในระดับเซลล์เลยเมื่อเซลล์ดีเนี่ย ร่างกายมันจะไม่เกิดการอักเสบ เมื่อไม่อักเสบปุ๊บ อะไรต่างๆเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันก็จะไม่ถามหา ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับฝาก พี เอส พี ไว้ด้วยนะลัคนาราศีกุมนะครับ โชคดีมากๆนะโชคลาภการเงินการงานเนี่ยถือว่ารอบนี้ดีที่สุดในรอบปีเลย มันจังหวะมันลงตัวนะครับพฤหัสหนึ่งปี อังคาร ปีครึ่ง กว่ารอบที่มันจะมาลงตัวโชคกันแบบนี้ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับโชคดีทุกท่านเฮงเฮงปังปังรวยรวยสวัสดีครับ